โอเคค่ะทุกคนสรุปแล้วนะคะเตยไปสืบมาแล้วนะคะว่าวันนี้บอสของเรานะคะไม่ว่างมารับรางวัลนะคะก็คือติดภารกิจเองก็เลยส่งตัวแทนนะคะก็คือยายออมสินที่เราเจอนะคะมาแทนแต่ยายออมสินก็เหมือนไม่รู้ตัวว่านางต้องมาแทนเธอรู้หรือยังว่าบอสไม่มานะ
แรงมาก
เขาส่งเธอมาแทนเขาติดภารกิจ
อืม
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับเตย Woman Bangkok อีกแล้วค่ะวันนี้นะคะเตยก็จะมาตามติดบอสกันอีกแล้วนะคะทุกคนก็คือตอนนี้นะคะเตยอยู่ที่งานรับรางวัลอะไรสักอย่างหนึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่ว่าเราจะต้องไปตามหาพี่ทับทิมกันค่ะตอนนี้เตยถึงงานแล้วไปค่ะทุกคนไปดูกันว่าบอสของเราเนี่ยจะได้รับรางวัลอะไรแล้วก็อยู่ไหนแล้วตอนนี้นะคะนี่ค่ะพอเข้ามาถึงนะคะทุกคนตอนนี้เขากำลังต่อแถวกันอยู่เลย กำลังจะเข้างานนะคะตอนนี้นะคะยังไม่เห็นใคร เอ๊ะ ได้เห็นคนนึงค่ะทุกคนหน้าคุ้นๆเธอเป็นใครอะ
สวัสดีค่ะโอ้ยผมนะไม่เป็นใจเลย
เว้ย เธอ หน้าเธอคุ้นๆน่ะเอ้า
สวัสดีค่ะ เรารู้จักกันปะคะเนี่ย
หน้าสีเธอชื่ออะไรอะ
เออ ชื่อออมสินค่ะ แล้วเธอล่ะคะชื่ออะไรคะ
เตยค่ะ
เอายมาจากไหนเนี่ยมาจากไหนคะเนี่ย
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ มาจากบ้านใช่คะ <laughs> ไม่เธอมาทำอะไรวันนี้ฉันมาตามหาพี่ทับทิม
เอาฉันก็มาตามหาพี่ด้วยที่เหมือนกันวันนี้
อะ เอาดีๆแล้วตอนนี้แม่เราอยู่ไหน
<laughs> บอสอะอยู่ไหนไม่รู้เดี๋ยวเขาลองเข้าไปดูในงานก่อนว่าบอสอาจจะอยู่ข้างในหรือเปล่า
บอสอะเออ อ่ะโอเคแต่ว่าตอนนี้เธอต้องเดินพรมแดงใช่ไหม
ใช่ฉันต้องต่อแถวตอนเนี้ยก็คือลมแรงมากนะคะไม่เป็นใจต่อทรงผมเราสองคนเลย
โอเค นั้นก่อนที่เราเจอบอสแล้วเดี๋ยวเราถ่ายเธอก่อน
อืม
โอเคได้
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าตอนที่ <laughs> ว่าผมไม่ไหวเลยแม่
ด้านนี้ปะ
อ่ะด้านนี้เออตอนเธอเดินพรมแดงมันจะสวยจึ้งขนาดไหน
เออทุกคนเยอะอะแอบหวั่นอยู่นะว่าไม่รู้จะสวยสู้พวกเขาได้หรือเปล่า
มั่นสิ มั่นไว้ก่อน
เอออะได้
ไม่เป็นไรค่ะเราให้กำลังใจตัวเองนะคะ
100%นะคะตอนนี้
ใช่ 100%ไปเธอเขาเรียกแล้วเดี๋ยวฉันไปรอถ่ายข้างใน
เดี๋ยวเจอกันค่ะข้างใน
โอเคค่ะทุกคนสรุปแล้วนะคะเตยไปสืบมาแล้วนะคะว่าวันนี้บอสของเรานะคะไม่ว่างมารับรางวัลนะคะก็คือติดภารกิจด่วนนั่นเองก็เลยส่งตัวแทนนะคะก็คือยายออมสินที่เราเจอนะคะมาแทนแต่ยายออมสินก็เหมือนไม่รู้ตัวว่านางต้องมาแทนและนางอยู่ข้างๆฉันนินทาเธอ
หึยังหาบอสไม่เจอเลยเนี่ย
สรุป เธอรู้หรือยังว่าบอสไม่มานะ
แรงมาก
เขาส่งเธอมาแทนเขาติดภารกิจ
อืม ราะว่าเดินหาทั้งงานไม่เจอเลยค่ะ
เออแล้วทำไมเธอไม่รู้ตัวว่าเธอมาแทนคะ
ก็ใครจะไปรู้ล่ะไอเราก็นึกว่าเราจะมาตามติดบอสวันนี้ได้ก็ได้เป็นแบบอะไรนะมารับรางวัลแทนบอสเอง
เออใช่
สังงั้นเลยค่ะทุกคน
ไม่เป็นไรค่ะทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวเตยจะอยู่ข้างๆพี่ออมสินแอร์นะคะ
ก็คือวันนี้เธอมาตามติดฉัน
เออใช่รู้ป่าววันนี้บอสจะได้รางวัลอะไรหรือว่าเราให้ท่านผู้ชมติดตาม
ค่ะวัน spoil เลยไหมหรือว่าจะ
รอให้ทุกคนติดตาม
ให้ดูตอนหลังดีกว่า
เออเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะฉันก็ยังไม่รู้ <laughs> ฉันก็อยากลุ้นไงเธอเดี๋ยวเราไปนั่งอยู่ข้างหน้าแล้วเราก็แบบอ้ากรีดกัน
เออเออเออ ได้ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าข้างในมันเป็นรางวัลอะไรที่พี่ทับทิมได้นะคะทุกคนค่ะ
ได้แล้วตอนนี้เธอรออะไร
รอ
รอ
ป้ายชื่อ
ลงทะเบียนอ๋อรอป้ายใหม่เลยเธอเป็นผู้เข้าประกวดเหรอ
รอป้ายหมายเลข เออไปประกวดใหม่แล้วนะ
เอองงมากแต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบ
อ่ะ
มีแบบคนเยอะมากเซเลบริตี้เยอะใช่
คนเยอะมากเซเลบริตี้นู่นนี่นั่นแบบ influ นะคะ เยอะแยะมากนี่
อันนี้เราถ่ายบรรยากาศ นี่อันนี้เป็นพี่ที่เขาดังใน TikTok อ่ะฉันจำชื่อเขาไม่ได้ทุกคน sorry มาก
ที่เขามีแบบ signature ในการต่อเล็บยาวๆ
ใช่ใช่ใช่ก็เดี๋ยวไปเจอกันในงานอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้นะคะ งานก็ยังไม่เริ่มนะคะ แต่ว่านางได้นั่งแยกกับเรานะคะ เพราะว่านางจะต้องขึ้นไปรับรางวัลแทนนะคะ แล้วเราก็คือมานั่งอยู่โซนบนๆเดี๋ยวเราจะรอแบบถ่าย คุณออมสินนะคะนี่ก็เลยทักไปถามว่า เธอ เหงาปะ นางตอบว่านางเหงานะจ๊ะ เดี๋ยวบอกให้นางนะคะ หันมา ข้างหลังแล้วแอบถ่าย หันมาสิพิมพ์ไปพิมพ์ไป ตอนนี้นะคะก็รอ เขาเริ่มงานนะคะ แล้วเดี๋ยวเตยจะเก็บภาพบรรยากาศในงานมาให้ทุกคนดูกันนะคะ แล้วไปลุ้นด้วยค่ะว่าพี่ทับทิมของเรานะคะ จะได้รับ
ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ที่พิจารณาให้ทับทิมได้รับรางวัลพระพิฆเนศวรรางวัลแห่งความสำเร็จนี้นะคะ ในสาขาผู้ดำเนินรายการหญิงดีเด่นจากรายการขอกอดหน่อยทางช่อง 7 HD ค่ะ เมื่อวานติดภารกิจไม่สามารถไปรับรางวัลได้ด้วยตัวเองขออภัยด้วยนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณคุณไบรอันขอบคุณเทโรนะคะ ที่ให้โอกาสทับทิมได้เป็นพิธีกรรายการนี้ ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนด้วยนะคะ ที่ช่วยกันสร้างรายการนี้ให้สำเร็จอย่างที่ทับทิมต้องการเลย เป็นรายการที่ทับทิมตั้งใจทำมากๆค่ะ อยากจะให้ทุกคนได้รับกำลังใจที่ดี ได้รับแรงบันดาลใจดีๆ อยากให้มีความอบอุ่นเกิดขึ้นในหัวใจอีกครั้งหนึ่งได้มองเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ ยังไงก็ฝากรายการขอกอดหน่อยด้วยนะคะ รางวัลนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ดีให้กับทีมมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ เดินตามหาคนรับรางวัลเสร็จแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะนี่นะคะก็คือรางวัลของพี่ทับทิมนะคะ ที่ออมขึ้นไปรับแทนมานะสวยมากค่ะเป็นรางวัล
สวยจริง
พระพิฆเนศอะไรนะ
<laughs> โอเค ทุกคนไปอ่านชื่องานตามที่ถ่ายไปนะคะ ขอโทษ แต่ว่าเนี่ยเป็นแบบวิแต่พระพิฆเนศสวยมาก เดี๋ยวเธอรอถ่ายรูปก่อนใช่ปะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคได้ฉันรอเธอด้วย ค่ะ
หมายเลขอะไรคุณ
รู้สึกไงบ้างคะเสร็จแล้ว ดีใจ <laughs> ไม่ตื่นเต้นแล้วไงไม่ใช่อะไร
เราก็จะมีผู้ประกาศข่าวเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ใช่ดูรอบๆนะคะทุกคน
ข่าวที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันแล้วนะคะ แต่ละคน
นี่อันนี้ของอันนี้พี่ที่เขาอยู่ถกไม่เถียง
ใช่ถูกไม่เถียง
ใช่ อันนี้ตอนนี้รายการนี้กำลังเป็นกระแสแบบ จึ
เข้าไปสัมภาษณ์พี่เขาไหม
งๆ ไปดิไปสัมภาษณ์
เขานั่งท่าอยู่แล้วก็ลืมชื่อ
สวัสดีค่ะ
นะคะรายการถกไม่เถียงค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
แต่เธอจะไม่ถืออะไรเลยหรอ ฉันถือของให้เธอดูดิกระเป๋าหนึ่งรางวัลหนึ่ง
นี่เขามีรออยู่
รางวัลหนึ่งอ่ะโทรศัพท์หนึ่งทุกสิ่งตอนนี้ก็คือ
แอร์เย็นมาก
เสร็จแล้วนะคะ
ตอนนี้คือขอไปรักษาหัวเข่าก่อนนะคะ ของง่วงมากแม่
ง่วงมากพอเดินตกอะ
ไปตกบันได
ถือว่าเราสองคนเป็นตัวแทนของพี่ทับทิมละกันที่ ได้รับรางวัลเอออะอยากให้พี่ออมอะที่ขึ้นไปแทนอะพูดขอบคุณหน่อยสิ
มารับรางวัล ก็คือแสดงความยินดีกับพี่ทับทิมด้วยนะคะ ที่ได้รับรางวัล พิธีกรดีเด่นนะคะ ต้องเรียกว่าด็อกเตอร์อัญรินทร์จริงๆแล้ว
ก็ เออ <laughs> บอสของเรานั่นแหละยังไงเขาก็คือบอสของเรานะคะก็คืออยากจะขอบคุณทุกคนนะคะที่แบบคอยสนับสนุนบอสของเราด้วยนะคะ
ใช่ แล้วก็อย่าลืม ติดตามชมพี่ทับทิมนะคะ
พวกเราด้วยแล้วก็พี่ทับทิมนะคะ จากรายการต่างๆ ตอนนี้ก็คือมีหลากหลายรายการให้แบบว่า
อืม
รับชมเลย แล้วตอนนี้พี่ทับทิมก็เพิ่งมีละครมีอะไรที่จบไปด้วย
ใช่ อยากจะบอกว่า
ก็ไปดูย้อนหลัง
ผลงานพี่ทับทิมตอนนี้คือปังปุริเย่ที่สุดทุกคนอยากจะแบบ
จริงๆ
คันปากยิบอยากพูดมากเลย
ภูมิใจในตัวบอส
ใช่แล้ว
ถ้าอยากติดตามของพี่ทับทิมนะคะ ก็คือติดตามของพวกเราด้วยในช่อง
อืม
YouTube นะคะ ก็คือT61 Official นะคะ
Official
ก็ติดตามช่องนี้ได้เลย แล้วก็จะมีรายการเนี่ยตามติดบอสอะไรเงี้ยไปตามติดพี่ทับทิม
ตัวติดบอส ตัวติดบอสเออ
ใช่ไปตามพี่ทับทิมให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ
อืม
ที่สนับสนุนบอสของเราเพราะว่าถือว่าสนับสนุนเราไปด้วย
ใช่ <laughs>
ยังไงวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
เจอกันอีกใหม่ EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย